สวัสดีค่ะ ท่านคณะกรรมการประจำสำนักวิทยาบริการทุกท่าน ภายหลังจากการดำเนินงาน 2 ไตรมาสที่ผ่านมา โดยการแนะนำจากผู้ทรงคุณวุฒิและคณะกรรมการประจำสำนักวิทยาบริการทุกท่าน ตามยุทธศาสตร์ทั้ง 5 ของสำนัก ซึ่งช่วยทำให้บรรลุตามมาตรฐานตัวชี้วัดในแต่ละยุทธศาสตร์ถึงกว่า60%และด้วยความทุ่มเทร่วมแรงร่วมใจของคณะผู้บริหารและบุคลากรแต่ละฝ่าย ในไตรมาส 3 นี้ จะขอรายงานสรุปผลการดำเนินงานที่โดดเด่น เรียงตามยุทธศาสตร์และตัวชี้วัดทั้ง 5 ดังนี้ค่ะ เริ่มจากยุทธศาสตร์ที่ 1 ดำเนินการจัดหาทรัพยากรสารสนเทศที่สอดคล้องต่อความต้องการ ร่วมกับการจัดกิจกรรมต่างๆ เช่น กิจกรรมส่งเสริมการใช้ทรัพยากร ยืมยาวๆ การจัดส่งหนังสือให้ถึงมือผู้ใช้บริการ DD4U การจัดนิทรรศการรูปแบบต่างๆ ทั้งออนไลน์และออนไซต์ จัดกิจกรรมส่งเสริมสร้างความตระหนักรู้ในวาระและวันสำคัญ ทั้งในระดับสากลและระดับชาติ จัดการประชุมบรรณารักษ์และนักเอกสารสนเทศคณะ เพื่อสร้างความร่วมมือระหว่างห้องสมุด ดำเนินการสำรวจทรัพยากรสารสนเทศเป็นประจำทุกปี ยุทธศาสตร์ที่ 2 พัฒนาสำนักให้เป็นแหล่งสนับสนุนการเรียนรู้ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย มีการจัดพื้นที่ให้บริการ UBU Maker Space ด้วยเครื่อง 3D Printer Laser Cutter และเครื่องตัดสติกเกอร์ อบรมให้ความรู้นักเรียนโครงการวมว คณะวิทยาศาสตร์ ศูนย์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี เป็นการสร้างบรรยากาศการเรียนรู้นอกห้องเรียนที่ทันสมัย นอกจากนี้ยังได้จัดกิจกรรม การปลูกกล้วยไม้ในสวน เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้เป็นแหล่งเรียนรู้ที่มีความหลากหลายทางชีวภาพ ยุทธศาสตร์ที่ 3 พัฒนานวัตกรรม สื่อการเรียนรู้รายวิชาในหลักสูตรต่างๆ ให้แก่คณาจารย์ เพื่อใช้ในระบบ UBU LMS ของมหาวิทยาลัย สนับสนุนการถ่ายทอดสัญญาณโทรทัศน์ กิจกรรมต่างๆ ผ่านสื่อสังคมออนไลน์ เพื่อการรับชมและการมีส่วนร่วมจากภายนอกมหาวิทยาลัย นำโสตทัศนูปกรณ์มาบูรณาการจัดเป็นห้องเรียนรู้แบบไฮบริดในหลักสูตรรายวิชา ผลิตสื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต ให้แก่รายการ UBU to You รายการ Library for You และร่วมพัฒนารายการ Good Life by ม.อุบล โดยงานสื่อสารองค์กรมหาวิทยาลัย และสถานีโทรทัศน์ NBT ช่อง 11 กรมประชาสัมพันธ์ ร่วมผลิตรายการโทรทัศน์ ออกเผยแพร่สู่สาธารณะ รับชมได้อย่างกว้างขวางยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังเป็นแหล่งศึกษาดูงาน เผยแพร่ความรู้และฝึกประสบการณ์ด้านการผลิตสื่อให้แก่นักศึกษามหาวิทยาลัยต่างๆ อีกด้วย ยุทธศาสตร์ที่ 4 สำนักวิทยาบริการจัดให้มีการอบรมทักษะการรู้สารสนเทศแบบออนไลน์ ให้กับนักศึกษาทุกคณะ พัฒนาปรับปรุงพื้นที่ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ที่ผสมผสานนวัตกรรมและเทคโนโลยี โดยความร่วมมือจากผู้เชี่ยวชาญจากหลายฝ่าย เพื่อจัดแสดงผลงาน ประวัติความเป็นมาของมหาวิทยาลัย ร่วมทำนุบำรุง อนุรักษ์สืบสาน ศิลปวัฒนธรรม งานบุญประเพณี ประจำปีในทุกโอกาส ด้านการบริหารองค์กรสู่ความเป็นเลิศ ในยุทธศาสตร์ที่ 5 นี้ สำนักวิทยาบริการมีการระดมความคิดเห็นของบุคลากรในการจัดทำวิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยมองค์กร ทบทวนแผนกลยุทธ์ แผนปฏิบัติงานประจำปี เพื่อรองรับการปรับโครงสร้างองค์กร เข้าร่วมสัมมนาความร่วมมือทางวิชาการ ด้านการพัฒนาเครือข่ายห้องสมุดสีเขียว กับมหาวิทยาลัย ทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาค จัดอบรมและทบทวนแผนการอพยพป้องกัน และระงับอัคคีภัยเพื่อลดความเสี่ยง เข้าร่วมอบรมการสร้างนวัตกรรม และงานวิจัย จากงานประจำด้านห้องสมุดสารสนเทศและการเผยแพร่ผลงาน ที่จัดโดยขายงานห้องสมุดมหาวิทยาลัยส่วนภูมิภาคภูริเน็ต ผู้บริหารและบุคลากร ร่วมกันกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าหมาย และกลยุทธ์ การเป็นองค์กรสีเขียว ตามนโยบายสิ่งแวดล้อม สำนักงานสีเขียว และห้องสมุดสีเขียว สนับสนุน รองรับการก้าวเข้าสู่มหาวิทยาลัยสีเขียว บุคลากรทุกคนเข้าร่วมอบรมการจัดการสำนักงานสีเขียว และการใช้พลังงานบริสุทธิ์ มีการตรวจสอบคุณภาพน้ำบริโภค ภายในสำนัก โดยกลุ่มงานเวชกรรมสังคม โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีให้การรับรอง เพื่อสร้างความมั่นใจว่าไม่มีการปนเปื้อนของเชื้อแบคทีเรีย ร่วมการแสดงเจตนารมณ์ต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชัน โดยการนำของผู้บริหาร ร่วมด้วยบุคลากรชาวสำนัก นอกจากนี้ บุคลากรยังได้รับการคัดเลือกเป็นข้าราชการพลเรือนดีเด่น ประจำปี 2564 เข้ารับมอบเกียรติบัตรและเข็มเชิดชูเกียรติข้าราชการดีเด่น กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรมอีกด้วย ค่ะ และทั้งหมดนี้คือผลการดำเนินงานของสำนักวิทยาบริการ ณ ไตรมาสที่ 3 เราชาวสำนักจะยังคงร่วมมือร่วมใจที่จะมุ่งมั่นพัฒนาและปรับปรุงวิธีการดำเนินงานให้ดียิ่งขึ้น เพื่อก้าวเข้าสู่ไตรมาสสุดท้ายของปีงบประมาณ 2565 แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ